ต้มยำหัวปลาเก๋านะคะนี่ค่ะ หัวปลาเก๋านะคะนี่นะคะ น้ำเดือดๆนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเนื้อหัวนะคะ หัวปลาเก๋าค่ะ เอาให้เข้มข้นเลยจ้ะ จะร้อนๆนะคะเดี๋ยวเสร็จเราก็ใส่ผักนี่นะคะเราจะใส่ใบกะเพรา กับนี่นะคะโรยลงไป ผักชีฝรั่งค่ะ ให้เยอะๆให้มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอม ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะ หัวปลาเก๋าจ้ะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะอร่อยค่ะ นี่นะคะ ลองชิมน้ำดูนะคะ น้ำกำลังกินค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ให้ออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆอร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่หัวปลาเก๋าค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นหัวนะคะ หัวมันจะมีเนื้อติดที่หัวเยอะนะคะ นี่นะคะ อร่อยด้วย นี่นะคะเดี๋ยวเดือดอีกนิดนึงนะคะ เดือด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 นะคะเดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยจ้ะ ร้อนร้อนร้อนนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้หัวหอมแต่เราใส่ใบกะเพราไปนะคะเพื่อความอร่อยนะคะเพื่อความอร่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ